This is Thai PBS Podcast.
รู้หรือไม่กับณัฏฐา ควรขจร
รู้หรือไม่ มีเพลงของโดโวชาร์กซ่อนอยู่ในเพลงเกาหลีด้วยนะ เมื่อปี 2007 วง Girls' Generation ได้เปิดตัวครั้งแรกด้วยบทเพลง Into the New World ซึ่งได้นำทำนองของเพลงคลาสสิกชื่อดังอย่าง ซิมโฟนีหมายเลข 9 From the New World ซึ่งประพันธ์โดยนักประพันธ์ชาวเช็ก แอนโทนิน โดโวชาร์ก มาใส่ไว้ในเพลงนี้ด้วย หากฟังเพียงอย่างเดียวอาจตอบไม่ได้ว่ามีเพลงของดโวชาร์กอยู่ในเพลงเพลงนี้อย่างไร แต่หากเขียนโน้ตออกมาจะเห็นได้ว่า มีการนำทำนองจากท่อนที่ 4 ของ From the New World มาใส่ไว้ในบทเพลง Into the New World ในจังหวะใหม่ เรียกได้ว่าดโวชาร์กเป็นเหมือนกับแรงบันดาลใจให้กับเกิร์ลกรุ๊ปวงนี้เลย
GenZ and ClassicalMusic.
This is Thai PBS Podcast.